สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูด ถึงคำตอบนะครับ ของคำถามที่มีอยู่ว่างานใดซึ่งมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการดำเนินการเพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมดห้าตัวเลือกด้วยกัน กอไก่งานปกครอง ขอไข่งานครูที่ปรึกษา ขอควายงานความร่วมมือ งองูงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา จอจานงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา สำหรับการตอบคำถามในข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาที่อยู่ในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองห้าห้าสอง หรือไปอ่านตามเว็บไซต์ของท่านก็ได้นะครับ อของวิทยาลัยของท่านก็ได้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเห็นลงในส่วนของโครงสร้างการทำงานภายในวิทยาลัยนะครับ ซึ่งแต่ละวิทยาลัยเนี่ยก็อ้างอิงตามระเบียบตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ก็มีข้อมูลให้อ่านเยอะนะครับ แต่ถ้าจะเอาข้อมูลจริงๆมาตอบคำถามข้อนี้เลยเนี่ยท่านก็ต้องไปเปิดระเบียบสอสว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองห้าห้าสองตามที่ผมบอกไปนะครับ ไปดาวน์โหลดมาอ่านในแท็บเล็ตในมือถือในโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้หรือจะปริ้นมาอ่านเลยนะครับ มันจะได้เนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับ หรือถ้าขี้เกียจไปหาเนื้อหานะครับ ไปรวบรวมนะครับ ก็ เล่มสีฟ้าของเราก็มีเนื้อหาตรงนี้รองรับท่านอยู่แล้วนะครับ มีทั้งเนื้อหาแล้วก็มีทั้งแบบทดสอบให้ท่านได้ลองทำด้วย อ่านจบทดสอบจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านไปหาเองก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะไม่มีในส่วนของแบบทดสอบให้ท่านทดสอบ อันนี้ท่านก็ต้องไปตั้งโจทย์หรือว่าไปหาดาวน์โหลดแบบทดสอบจาก แฟนเพจที่เขาแจก หรือตามเว็บไซต์ตามกระทู้ต่างๆที่เขาแจกมาทำก็ได้ ก็ไม่เสียหายเลยครับ ทุกคนสามารถเลือกที่จะอ่านหนังสือ ในแบบฉบับของตนเองได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่มีเวลาที่ไปหาเนื้อหามาอ่านแล้วก็จัดไปครับ เล่มสีฟ้าของเรา ส่วนเล่มสีเทา จะมีเฉพาะข้อสอบให้กับท่านได้ลองทำนะครับ ดังนั้นการตอบคำถามในข้อนี้นะครับ จะต้องอาศัยเนื้อหาในระเบียบเท่านั้นนะครับ ถึงจะตอบถูก อย่าไปเอาในส่วนของการปฏิบัติงานจริงมาตอบนะครับ เพราะ การปฏิบัติงานจริงอ่ะบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตามงานที่เขียนไว้ในระเบียบนะครับ มันอาจจะกระจายไปอยู่งานอื่นที่ไม่ใช่ หน้าที่และความรับผิดชอบของงานตามระเบียบนะครับ ดังนั้นเวลาตอบ จึงควรตอบ โดยเอาเนื้อหาจากระเบียบ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองห้าสองมาตอบเท่านั้น ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เฉลย ท่านจะต้องตอบคำถามข้อนี้โดยเลือกตัวเลือกตอบเป็นข้อ จอจานครับ งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษาจะเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะทำให้ นักเรียนนักศึกษามีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ตอบตามระเบียบไม่ได้ตอบตามการปฏิบัติงานจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านไปเอาข้อมูลที่ท่านปฏิบัติงานจริงมาแล้ว งานที่เกี่ยวการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ใบรถจักรยานยนต์เนี่ยของนักเรียนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตามงานตามระเบียบเนี่ยท่านจะตอบผิดนะ งั้นผมบอกได้เลยว่า เวลาท่านจะอ่านหนังสือไปสอบเนี่ยท่านต้องเอาข้อมูลที่อยู่ในระเบียบเท่านั้นไปตอบนะครับอย่าไปเอาตามที่ปฏิบัติงานจริงเพราะบางทีมันไม่ตรง ถ้ามันตรง มันก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ท่านมั่นใจมากว่าท่านถูกเนี่ย แต่คณะกรรมการออกข้อสอบเขาอาจจะไม่ได้ไปออกตามที่ท่านมั่นใจก็ได้นะครับเขาจะออกตามเนื้อหาที่อยู่ในระเบียบเท่านั้นนะครับดังนั้นฝากให้ท่านไปอ่านเนื้อหาในระเบียบให้แม่นๆนะครับ คำถามพวกนี้มันเป็นคำถามความจำมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมาก นะครับจำได้ก็ตอบได้ จำไม่ได้ก็เดา เดา เดาได้ถูกก็ดีถ้าเดาไม่ถูก เป็นไงล่ะหงายท้องครับเสียคะแนนไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่ถามผมว่าเอ๊ะคำถามข้อนี้มันจะไปออกในข้อสอบจริงไหม มันมีโอกาสไหมที่จะไปออกนะครับผมก็ตอบตามตรงให้ท่านได้รับทราบตรงนี้เลยว่าไม่รู้ครับ เพราะผมไม่ใช่คนออกข้อสอบแต่ผมมีหน้าที่ที่จะเติมเต็มให้กับทุกท่านได้เข้าใจในแง่มุมอื่นๆของคำถามที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่ามันมีโอกาสจะออกประมาณนี้นะนะครับแต่ก็ไม่ได้การันตีว่า คำถามที่เราถามนั้นมันจะไปอยู่ในข้อสอบนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ท่านเข้าใจแง่มุมของการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบว่า มันมีช่องว่างตรงไหนบ้างที่เขาจะเอามาออกข้อสอบถามท่านนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราเติมเต็มให้ท่านนะครับดังนั้นข้อนี้งานปกครองงานครูที่ปรึกษางานความร่วมมืองานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาไม่ได้มีหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรงในการที่จะทำให้นักเรียนนักศึกษามีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่ถ้าภายในวิทยาลัยแห่งนั้นปฏิบัติว่าเอ้ยงานนี้รับผิดชอบก็ปล่อยไปนะครับแต่เวลาตอบคำถามคือต้องตอบตามระเบียบเพราะระเบียบเขาเขียนว่าให้เป็นหน้าที่ของงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษานะครับ ตามนี้นะ นะครับ ก็ฝากเรื่องของการอ่านหนังสือนิดหนึ่งนะครับท่านก็ต้องอ่านลงรายละเอียดก่อนสักรอบสองรอบนะครับ แล้วค่อยมาสรุปเป็นในแบบฉบับของท่านเองแต่ถ้าท่านไหนบอกว่า อ่านหนังสือเป็นแบบย่อดีกว่านะครับก็ เอาที่ท่านสบายใจนะครับเพราะเรื่องของการอ่านหนังสือเนี่ยท่านเป็นคนอ่านแล้วท่านเป็นคนไปสอบ ท่านต้องจัดระเบียบความคิด จัดระเบียบความรู้จัดระเบียบความจำ ของท่านให้ดีนะครับเวลาที่ไปอยู่ในห้องสอบมันจะได้ดึงมาตอบได้อย่าง อย่างถูกต้องไม่สับสนนะครับ อ่านเยอะได้ความรู้เยอะ เตรียมความพร้อมไว้เยอะ ก็มีโอกาสจะตอบคำถามได้ถูกต้องมากกว่าคนอื่นๆนะครับ แต่ถ้าอ่านเยอะแล้วจำอะไรไม่ได้ก็ก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันนะนะครับ ฉะนั้นอ่านเยอะต้องจำได้ด้วยนะครับ อ่านน้อยมีโอกาสสอบได้ไหมไม่รู้ครับ คือโดยส่วนใหญ่แหละที่ผ่านมาเนี่ยคนที่อ่านหนังสือนะครับ มักจะสอบได้นะ ส่วนอ่านน้อยอ่านย่ออ่านอะไรยังไงก็แล้ว แต่ที่ท่านมีเทคนิคที่มันไม่เหมือนกับทีมแอดมินนำเสนอไปก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้ผลลัพธ์มันได้เหมือนกันก็คือก็ก็พอก็คือสอบบรรจุได้นะครับ อันนี้ก็จะรอแสดงความยินดีกับทุกท่านตรงนี้นะครับ วันนี้หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะ ใครมีคำถามมีข้อเสนอแนะ มีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์หรือใต้คลิปใน YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งมาตอบคำถามให้กับทุกๆทท่านได้กระจ่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอข้อมูลคำอธิบายเฉลยในข้อนี้ให้ท่านได้รับฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ